สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูบูนานักเล่นเกมระดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลกกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Super Smash Bros Ultimate นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ซ้อมฝีมือกันนิดนึงนะครับ ห่างหายไปนาน โยชิแลนด์ เอาตัวอะไรดีแพ็กแมนมาแล้วกัน มา สู้มาเลยว่าจะสู้กับใครนะฮะ แพ็กแมน แพ็กแมนเจอกับโรบิน เฮ้ย อืม อืมปาไปเลยเป็นไง จุ๊บ เฮ้ย อืม เก็บตัวละครตัวช่วยมา รู้สึกว่าตัวนี้จะอยู่ในเซลดาใช่ไหม อืม เป็นไง เฮ้ย ล่วงไหมล่วงไหม ไม่ล่วง อืม ทีหนึ่ง เฮ้ย โปเกมอน โปเกบอล สองตัวเลย อืม หยุดเวลา อืม อืม ควง อืม ไปดิ ไปดิ อืม เฮ้ย โอ้โห โดน ผ่านจิเมต เฮ้ย ยังไม่ตาย อือหือ มา เฮ้ย เฮ้ย สองตัวเลย อืม งับงับ เฮ้ย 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 มันได้ท่าจิเมตแล้ว ของเราก็ได้ มามา ลงมาดิ อื้อหือ โอ้โห เราโดนก่อน กดไม่ทัน อื้อหือ เราไปเลย ท่าอัลติเมทก็หายด้วย เฮ้ย กระโดดหลบ อืม เฮ้ย โอ้โห มาดูกันว่า เอ้า เสมอ เอ้า โดนปล่อยไฟมาไปเลย โรบินชนะไปแล้ว แพ้ไปเลยรอบนี้ มา ฉากโคลอสเซียมของไฟเอ็มเบมใช่ไหม มา บาวเซอร์ มา เล่นเป็นบาวเซอร์ เจอใคร วีฟิตเทนเนอร์ ตัวนี้ช้า แต่แรง อืม อืม มาดิ จะทุ่มนี่นะ เฮ้ย ควงสว่านด้านบน อือหือ อืม ไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย อยู่ท่านนี้ อืม จับค้อน มาดิ มาสิ ลงมา ค้อนทุบ ค้อนทุบ ลงมา ลงมา ไม่ลงอีก อือ เอา ระเบิดตัวเอง มาอันติเมตมาแล้ว ท่าอันติเมตมา อือ เป็นตัวยักษ์ อือ โชกไป ในทีเดียวเอง เฮ้ย เขาได้ท่าอันติเมตมาเหมือนกัน โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เราไปก่อน อืม เอาเด้ เป็นตัวยักษ์ อืม ควง เฮ้ย หด อืม ยักษ์อยู่ อุ้ย ยักษ์อยู่แล้วก็เป็นตัวใหญ่กว่าเดิม อืม ถีบไว้ เฮ้ย ได้เพื่อนเว้ย อืมหายตัว โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวบาโยเนต้ามาเหรอ อืมขวงไป เราโดนเอง ไปไหน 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 กลับเข้ามา กลับเข้ามาดิ เอ้า เฮ้ย อย่านะ อย่าพึ่งนะ ร้อย โอเค ชนะไปแล้วบาวเซอร์ อ่ะ นั่นก็เป็นการซ้อมมือของ Super Smash Bros. Battle Ultimate นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบก็ลองหามาเล่นดูนะฮะ ตัวละครเยอะแยะเลยนะ ต้องซื้อ ดี แอล ซี เพิ่มด้วยนะ ถ้าใครชอบตัวไหนก็ซื้อไปตัวนั้นนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง สิบหก Click Channel ด้วยนะ จะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้มีความสุขในการเล่นเกมไปแล้วครับ สวัสดีครับ